สวัสดีครับทุกคนยินดีเข้าสู่ kee savoy Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลยันฮีนะฮะวันนี้เราจะหาที่พักใกล้ๆแถวโรงพยาบาลยันฮีนะครับ เอาแบบเดินไปถึงเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาเดินเลยนะ อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลยันฮีนะทุกคน ให้ทุกคนเดิน เดินย้อนเส้นของถนนนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเลาะฟุตบาทนี้ไปนะครับผม ให้ทุกคนดูบรรยากาศ feel ข้างทางไปด้วยนะครับ อพอเดินมาก็จะเจอจรัญศิริวงศ์เก้าสิบสองนะ เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปในซอยนี้เลยนะฮะ โอ้ เจอป้ายเลย ห้องว่างให้เช่านะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปติดต่อเลยนะ มาติดต่อที่พักรายวันนะครับผม
ครับดีครับ
มีแบบไหนราคาไหนบ้างฮะ
ราคาเดียวครับหนึ่งพันบาทครับ
คืนละพันใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ คืนละพันราคาเดียวใช่ไหมครับผม
นี่เตียง queen size นะครับ
อ๋อ พักได้กี่คนครับผม
สองคน
อ๋อ โอ้ โอเค อันนี้ห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำก็ประมาณนี้ อันนี้ก็แต่ละชั้นก็เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับพี่
มีชั้นเดียวครับ
อ๋อ มีชั้นเดียว อ๋อ มีทีวีด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้ ส่วนมากคนที่มาพักแถวนี้เอ่อโรงพยาบาลยันฮีใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค โอเค ก็ประมาณนี้โทรสามารถโทรมาจองได้ใช่ไหมครับผม อ๋อ ขอบคุณมากครับผม พอทุกคนมาเดินแล้วไม่ต้องเดินเข้าไปลึกนะฮะ เราเดินหาที่พักให้แล้วนะฮะ ที่พักรายวันอยู่ติดกับถนนเลยนะฮะ ต้นซอยเลยนะฮะโอเคถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ